สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็ได้เปิดเผยภาพปัจจุบันของอดีตนางเอกสาวที่ขึ้นชื่อว่าเคยสวยที่สุดในยุค 90 นะคะ ซึ่งเธอคนนี้นะคะก็มีชื่อว่าหวังจู่เสียนนะคะ ที่ปัจจุบันเธอใช้ชีวิตเดินเส้นทางสายธรรมะค่ะ หวังจู่เสียนปรากฏตัวล่าสุดนะคะที่วัดในแคนาดาค่ะ หลังจากที่เธอย้ายไปอยู่เป็นการถาวรมา 18 ปีแล้วนะคะ นับตั้งแต่ปี 2004 นะคะ โดยแสดงภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายคือเซี่ยงไฮ้สตอรี่ปี 2004 หลังจากนั้นนะคะ เธอก็ใช้ชีวิตอยู่กับการเข้าวัดปฏิบัติธรรมค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ เธอเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ จนเสียโฉม และบาดเจ็บที่ขานะคะ ต้องศัลยกรรมใบหน้า และต้นขาหลายแห่งด้วยกันค่ะ ทำให้ช่วงเวลาหนึ่งนะคะ เธอก็มีใบหน้าที่เปลี่ยนไปค่ะ การปรากฏตัวของหวังจู่เสียนในครั้งนี้นะคะ เธอก็ไม่ได้แต่งหน้าใดๆนะคะ ตามวัดปฏิบัติของผู้มาถือศีลค่ะ แต่ก็ยังคงเค้าความงามเหมือนครั้งที่เธอยังเป็นนางเอกสาวในดวงใจของชายทั่วเอเชียเมื่อ 30 กว่าปีก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะจำนางเอกสาวคนนี้ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ